เลยยังเหลือสมาชิกนะครับ โอ้ความจริง take นี้เป็น take ที่3นะครับ แต่เราจะโพสต์ลงไปใน take เดียวเลย
ได้แก่เหมยซานครับ
ก็คือ คราวนี้สมาชิกเรามาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือดุกดิกนะครับ เรามาถามเขาเลยนะครับ พี่ดุกดิกครับ คุณรู้สึกไงครับ กับการเอ็นทานเข้ามหาลัยรอบนี้ มึงจะไปต่อไหนครับ
กูไม่ต่อไหนครับแล้วกูไม่รู้สึกอะไร วงเย็นกูก็รู้แล้วครับ
ดีเลยนะครับ พ่อแม่คิดไงบ้างครับ ถามความคิดพ่อแม่หรือยัง
พ่อแม่กูบอกเข้าได้ก็บุญแล้ว
โอ้โห อ้าวน้องเหมยครับ น้องเหมยไม่ขอสัมภาษณ์ครับพี่ก๊อฟอีกรอบนึงครับ
รักใครเหมือนเดิมครับรักใครเหมือนเดิม
รักไทยเหมือนเดิม พี่ก๊อฟมีความคิดที่จะไป
พอแล้วครับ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 คนอื่นครับคน
ทุเรศตัวเองไงครับ
อื่นครับคนอื่นครับ เอาเบียนเบียนน่ะ
พี่ป๊อปครับ คุณรู้สึกไงครับ ครั้งนี้กับการที่ครั้งหนึ่งในชีวิตนี้ได้เกิดเป็นคนนะครับ รู้สึกไงครับ
ก็หมดคำจะเว่าครับ
ผมขอโทษครับ ขอโทษถามผิดครับ
ถามไหม
คุณรู้สึกยังไงครับ กับระบบการสอบตรงครั้งนี้ครับ ของม.ขอนแก่น
โอ้
รู้สึกไงบ้างครับ
ครับผมรู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้น
ครับแล้ว จะแก้ได้ไม่ได้ไม่จะสอบได้ไม่ได้ไม่รู้ครับแต่ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้น
โอ้ ครับครับ
ตื่นเต้นครับ
แล้วพี่ก้า SR ล่ะครับพี่ก้ากินเต็มครับ
ครับ
รู้สึกไงครับ การสอบ แอดมิชชั่นระบบแอดมิชชั่นรอบนี้นะครับ
เฉยๆครับ
เฉยๆ สบายๆใช่ไหมครับ
ชิวชิว
มีถามมึงเลย
พี่ตองครับโตไปอยากเป็นอะไรครับ
โจร โอ้หน้าตามึงเนาะ
อย่ายิ้มครับอย่ายิ้มอย่ายิ้ม อย่ายิ้มนะ พี่แล้ว รู้สึกไงบ้างครับกับระบบแอดมิชชั่นกับระบบสอบตรงแตกต่างกันมากไหมครับ
เบิ่งจากหน้าตาทางการต้องการโตมึงนี่
ต่างๆเหรอ
ธรรมดาชิวๆรู้สึกยังไงครับ คณะที่อยากเรียนนะครับ คณะอะไรครับ พ่อแม่คิดไงครับ อ่ะ คนต่อไปนะครับหล่อที่สุดในแก๊งเราพี่เบสครับรู้สึกไงครับ
ผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากครับผมก็ไม่อยากจะโม้ครับก็ เห็นกันอยู่ครับ
ครับ ก็สำหรับรอบที่จะไปสอบตรงมีมหาลัยไหนบ้างครับ
ก็แม่ฟ้าหลวงครับผม
แม่ฟ้าหลวงโอ้โหแล้วที่ไหนอีกครับ
แต่ที่รู้วิทยาเขตปัตตานีกูไม่ไปหรอกครับ ก็จะไปสอบเรื่อยๆครับ
ครับ เรื่อยๆใช่ไหมครับ มีความสุขกับการสอบมากเลยใช่ไหมครับ
ก็มีความสุขครับได้ไปเห็นสาวๆมหาลัยก็ทำให้เราอดใจไม่ได้เนาะ
ครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันไหมนะครับ
เกี่ยวอยู่ครับ
มาดูคนหนึ่งครับ
พี่เท่าครับพี่เท่าครับพี่เท่าครับ
เขาคือ
ก็คือพี่เท่า
คนที่มีชีวิตรอดมาอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้นะครับ ดูหน้าของเขาครับ
พี่เท่าพี่เท่าพี่เท่า
คาดว่า ขอให้คุณจบพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ
ผมมีแนวถาม
พี่แบงค์ครับ
บักเสียเส้นนี่
บักเสียเส้น
มีเนาะ กูมีแนวถาม บางไปอินครับ เอาพี่บางไป
อีกรอบครับพี่เติ้ล มึงคิดไงครับกับการเกิดเป็นคนครั้งนี้ครับ คิดไงครับ
ต้องถามพี่เหลือมครับ
โอ้พี่เหลวครับ
ไม่คิดยังไงก็แม่ทำให้อย่างนี้นะ
โอ้หล่อใช่ไหมครับ
อย่างนี้อ่ะ
โอ้มันหล่อ123
หล่อ ครับและรู้สึกไงครับกับการสอบแอดมิชชั่น
ก็ไม่คิดอะไรครับก็แม่ทำให้อย่างนี้อ่ะ
เฉยๆครับ
ในปีนี้
รู้ว่ายังไงศูนย์ก็ยังไปแก้ แล้วจะคิดอะไรมาก
ใช่ไหมครับ
ที่แน่ๆแก้ไปแก้ก็สอบได้อยู่แล้ว
โอ้ไทย
โอ้โหสุดยอดเลยครับเป็นคนที่มั่นใจเองมากเลย
คิวคิว
เอาละพี่เต้นครับ
คิวคิวครับคิวคิว
จะไปสอบเข้าคณะไหนครับ
คิวคิวครับ
คิวคิว
เพศศาสตร์ครับ
พี่ โอ้โห ดูหน้าเขานะครับ
ค้นหาการสืบพันธุ์ในตรงครับ
เขาสองคนนี้นะครับมีความแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือ
คิวคิวเหมือนเต้าหลิวลู่ลม
<laughs> ชีวิตนะครับชีวิตหนึ่งครับเขาอยากเกิดเป็นคนนะครับ ชีวิตเขาไม่ได้เป็นแบบที่ฝันไว้นะครับพี่เหลิม ขอบคุณครับ
เป็นดารา
ครับ
ผมเป็นดารา
ใครจะสัมภาษณ์ผมครับนี่ ครับครับครับสัมภาษณ์ผมหน่อยครับ สัมภาษณ์คุณหน่อย อ่ะครับ
เอาแล้วคุณนะครับว่าไงครับกับการสอบมาในปีนี้ครับ
ก็รู้สึกสบายสบายครับ ชิวๆหนาวๆร้อนๆปวดหัวเล็กน้อยครับแต่ศูนย์ก็ยังแก้ไม่เสร็จเลย ก็ ความรู้สึกนะครับสำหรับคณะที่ผมเลือกเรียนนะครับก็ชิวๆครับแพทยศาสตร์จุฬาครับ โอ้ยก็คณะที่เลือกรองมาก็ลองมาหน่อยก็จะเกี่ยวกับหน้าตานะครับ นิเทศศาสตร์นะครับม.กรุงเทพ
ไอเพศศาสตร์เหรอครับผม
ครับ
ไอเพศศาสตร์แบบไอ้อันนั้นเหรอครับว่าไง
นิเทศศาสตร์ครับนิเทศศาสตร์ครับมีความสุขครับ
<laughs>
ขอให้เพื่อนทุกคนสอบได้ครับ
ครับ